อ่ะฮะวันที่ 89 ก็หลังจากที่เรา stream ไปนะครับ อัปเดตเงินเราตอนนี้มี 47,637.35 ดอลแล้วก็เลเวลร้านของเราก็คือเวล 37 ครับได้มีการเปลี่ยนแคมเปญโต๊ะนะครับผมเป็น Fire Cup นะครับก็คือการ์ดธาตุไฟมันจะราคาสูงขึ้นส่วนการ์ดธาตุดินมันจะราคาต่ำลงนะครับใน EP นี้ผมอยากจะเปิดร้านโซนด้านหลังเพิ่มเพราะว่า renovate เราสามารถเปิดโซนนี้ได้ทั้งโซนแล้วนะครับก็เลยอยากจะเปิดโซนด้านหลังเพิ่มซะหน่อยแล้วก็จะซื้อชั้นวางมาเพิ่มแล้วก็เปิดโมเดล figure เพิ่มเลยส่วน
Okay.
จะได้เงินกลับคืนมาไหมก็คือจะเป็นการ live stream นะครับจะเป็นการ live stream เลยซึ่งไอ้ live stream ครั้งหน้าอาจจะ live stream 2-3 วันจะไลฟ์ในเวลาประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแต่ว่าถ้ามีคนดูถ้ามีคนชวนกูคุยเนี่ย 5 ทุ่มเที่ยงคืนกูทำได้หมดครับ <laughs> ที่ผมอยากไลฟ์1 ชั่วโมงเพราะว่ามันไม่มีคนดูครับแล้วแม่งก็ง่วงด้วยแต่ว่าถ้ามีคนดูสักหน่อยเนี่ยก็คือโอเคทั้งวันกูยังได้อะและใช่ครับการที่เราจะทำการให้เงินเพิ่มนั้นมันต้องมีทุนการขายอย่างเดียวไม่พอกูต้องพึ่งการเปิดการแล้วแหละเพื่อนก่อนอื่นก่อนใดว่ามาไอ้ชายเชี่ยราคาดีว่ะราคาตลาด 1234.06 เขาต้องการขายในราคา 1191.30 เพราะฉะนั้น 850เอาไปเฉยไอ้เหี้ยโอเคเพราะฉะนั้น32 แพ็คครับ ขออนุญาตเปิดเลย10 แพ็คผ่านไปมีเลข5แค่แพ็คเดียวส่วนที่เหลือก็3 1แพ็คที่เหลือก็2 0 1ครับไอ้เหี้ยดีมากสุดแล้วขออนุญาตเปิดต่อ หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ช่วงหลังๆก็ได้30 ดอลเกิน10 ดอลมาเยอะอยู่นะครับผมโอเคถือว่าใช้ได้ครับรอบนี้ถือว่าใช้ได้ถ้าไอ้เหี้ยนี้ออกนะมึง หวานเจี๊ยบเลยถ้าไอ้เหี้ยนี้ออกอ่ะไอ้ 6,500 สีฟ้าไปแล้วสีทองบ้างดีกว่าแล้วกันนะครับ32 แพ็คเหมือนเดิมเอาจากนี้ดึกเอาจากนี้ดึกขออนุญาตเปิดนะครับผม 1,295.66 มันต้องแบบนี้เวนใบพันออกแล้วเว้ยขออนุญาตเปิดต่อนะครับ 41.03 ครับผม สองแพ็คสุดท้ายที่หยิบมาจาก2กองที่เหลือขออนุญาตเปิดนะครับ แม่งไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยโอเค ถือว่าได้อยู่รอบนี้ว่ามาไม่มีให้แลกครับพี่ขอปฏิเสธงั้นเราก็จับการมาขายเลยละกันนะครับไอ้เจ้าตัวเชี่ยดิน้องปลาดาวนะครับผมเป็น Trickstar Full Art Rare Foil นะครับราคา 1,292.31 ดอลลาร์ความสามารถคือมึง draw การ์ด2ใบวางแม่งเลย 1,550 พอแล้วกันครับสำหรับการ์ดใบนี้เรียบร้อยสีทองไปแล้วสีม่วงกันต่อดีกว่าแล้วกันนะครับ เพราะคนไม่ค่อยซื้อกันเลยพวกมึง ขออนุญาตเปิด หมดแล้วก็ถือว่าแพ็คนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะก็เกิน10 ดอลมาเยอะอยู่นะครับผมสเปรย์ โอเคเดี๋ยวเติมสเปรย์เพิ่มเลยแล้วกัน ชึบ ชึบ2เรียบร้อยสีม่วงไปแล้วสีแดงกันบ้างดีกว่าแล้วกันนะครับเอาซองนี้นั่นแหละ เอาติดกับกล่องแดงเลยกูอยากรู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าของดีๆขออนุญาตเปิดครับ โอเคซองแดงถือว่าดีนะครับซองแดงได้เกิน10 ดอลไปประมาณ20กว่าแพ็คแล้วก็มีแพ็คหนึ่งที่ได้100 ดอลด้วยถือว่ายังดีอยู่ครับโอเคการ์ดไอ้เหี้ยนี้เราขาย 2,000 ใช่ไหมออกไอ้ปลาดาว 1,550 ออกเหลือแค่มึงอ่ะที่ไม่ออก
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
วางขายการ์ดวางการ์ดขายครับ โอเคเปิดไฟนะครับชุดการ์ด Destiny เหรอ โอเคเรียบร้อยไอ้การ์ดถูกๆเนี่ยเราบวก 20% ไปเลยตอนนี้ 55,000 แล้วครับ 56,000 แล้วครับทุกคนว้าวหวานเจี๊ยบเลยมึงเอ้ยเซิร์ชจะ 60,000 แล้วนี่หว่าเรา 60,000 ก่อนไหมหรือว่าซื้อเลยซื้อเลยดีกว่าแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอถึงวันพรุ่งนี้กูซื้อทันทีโอเคซองแดงไปแล้วซอง Destiny ถ้าจำไม่ผิดเราไม่ได้เติมสต็อกโอเคงั้นซอง Destiny ฟ้าเราเว้นไปก่อนเราไปซอง Destiny ทองดีกว่าแล้วกันเด็กเริ่มจัดไปอีชายกูจะเปิดมึงไม่ให้เหลือสักใบเฮีย32 แพ็คกูไม่คุยด้วยขออนุญาตเปิด 892.59 ครับมันต้องแบบนี้เว้นมันต้องแบบนี้ขออนุญาตเปิดต่อนะครับ โอเคกูรู้แล้วทำไมคนไม่ซื้อกันหลังจากเปิดไป32แพ็คนะครับเกิน10 ดอลเนี่ยประมาณ10แพ็คครับ ที่เหลือแม่งจะต่ำกว่า10 ดอลหมดเลย เยี่ยไม่เป็นไร มีลูกค้าอยู่ร้านนี้ใช่ไหมขออนุญาตไล่นะครับพี่ขอโทษด้วยนะครับอยากซื้อการ์ดก็รีบซื้อนะครับขออนุญาตวางการ์ดแพงที่สุด มึงเลยมาชึบอุ้ย 1,700 โอเคได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคขออนุญาตปิดร้านเลยแล้วกันนะครับ วันนี้กำไร 8947.42 คนที่ไม่ซื้อเหี้ยอะไรเลยคือ14คน วันที่90ดูสเปรย์ซะหน่อย ยังมีเยอะอยู่นะโอเค ขออนุญาตเปิดร้านนะครับเอาล่ะวันนี้เราจะทำการเติมสต็อกของ ละกัน renovate ครับผมจะ renovate แถวนี้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม เหลือ 41,000 เจ็บจี๊ดเลยกูก็ได้โซนแถวด้านหลังเพิ่มมานะครับโอเคถือว่าดีอยู่งั้นเราก็ย้ายเลยขอย้ายเฮียนี้ก่อนเดี๋ยวสัตว์ ชึบ1ชึบ2ชึบ3ชึบ4ชึบ5ชึบ6แล้วนี้ก็ไว้ย้ายไปด้านหลัง ชึบ เรียบร้อยครับโอเคพื้นที่ด้านหลังเราจะว่างแบบว่างมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราสั่งโต๊ะเพิ่มเอามาวางเพิ่มดีกว่าว่ามาพี่ชายไม่มีอ่ะ กูมี3อะไอ้เหี้ยนี่มี82กูแลกไปกูก็ได้มา83มันนะขอไม่แลกแล้วกันนะครับขอโทษด้วยครับตอนนี้คือเราต้องย้ายนี้ด้วยเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะสั่งโต๊ะเพิ่มมาตรงนี้2ตัวนะครับ My DIY โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราสั่งโต๊ะเพิ่มมา2ตัว เรียบร้อย ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะโอเคเล่นได้เลยนะครับถ้าอยากจะเล่น โต๊ะเพิ่มเราก็วางไว้ด้านหลังเหมือนเดิมครับ แล้วก็โต๊ะตัวที่2ครับผม วางไว้ตรงนี้เรียบร้อยครับโอเค3โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนด้านหลังเราจะซื้อชั้นวางเพิ่มนะครับคนเยอะกว่าเพื่อนคุณเฟรครับ restock สินค้าไปเดี๋ยวนี้ขอจัดการก่อนเอาให้ลูกค้ามันโล่งๆก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้ยนี่มัน 1076.27 ขอบคุณที่ปิดให้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ไม่เอาครับขอโทษด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ว่ามาไม่เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณเฟรครับไปเคาน์เตอร์ได้เลยอันนี้เดี๋ยวผมจัดการต่อให้เอง โอเค ว่ามา ไม่เอาอ่ะพี่โทษด้วย มา DIY สั่งชั้นนี้เพิ่มอีกสักชั้น แล้วก็สั่งอันนี้เพิ่มอีกสักอัน เคเรียบร้อย อันนี้ต่อไป เคน่าจะตันแค่ที่ตรงนี้พออันนี้น่าจะวางได้อีก2ล็อกปะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน วางได้อีก2ล็อกนะครับสำหรับไอ้เจ้าเฮียนี้เราวาง2ล็อกเลยไหมซื้อมาเพิ่มวางนี่แล้วก็อันนี้งั้นเราวาง2ล็อก เราวางแค่ล็อกเดียวก่อนเพราะผมอยากจะขายการ์ดอะไรเพิ่มด้วย ต้องซื้ออีกล็อกนึงนะ งั้นผมว่าเราซื้ออันนี้ด้วยดีกว่าแล้วกันนะครับงั้นขอสักอันนี้มาสัก2อันก่อนแล้วกัน อันนี้ที่ผมวางแผนไว้ก็คือจะวางไว้ด้านหลังนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อน จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนั่นแหละ ชิดเลยก็ได้ถ้างั้น โอเคเอาประมาณนี้ work เปล่าไม่น่า work เท่าไหร่ฮะสั่งไอ้เฮียนี้มา เฮ้ย เฮ้ย ออกแล้ว 6,000 ออกแล้วเพื่อนใครเป็นคนซื้อไปวะเดี๋ยว มึงพักไป ไม่ใช่พี่คนนี้ ไม่ใช่พี่คนดี อ๋อเขาน่าจะ ทำการออกไปแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับว่ามาไม่เอาโทษด้วย คุณเฟรครับแมนเคาน์เตอร์เหมือนเดิมอ่าฮ่า ตัวเม่นนี่ หอมสะอาดปลอดภัยไร้กลิ่นว่ามาครับไม่เอาครับผมโทษด้วยครับโอเคตอนนี้ปัญหาของเราก็คือเราจะวางยังไงดีวะเฮ้ยผมว่าผมเปลี่ยนบางอย่างเป็นวางไว้ตรงนี้ยาวเลยแล้วกันถ้างั้น โอเคฉันวางมังงะก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นลูกเต่าอันนี้เป็นมังงะนะครับผมว่ามา ไม่มีให้แลกไอ้เวรปฏิเสธ ว่ามา เชี่ยโอเคซื้อครับซื้อ350ก่อน364เลยก็ได้ครับพี่ชายขอบคุณครับเราได้ Ghost Rare มาแล้วที่วางหมดยัง ที่วางหมดแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราค่อยสั่งอันนี้เพิ่มหรือไม่ก็เราจะเปลี่ยนเลย งั้นผมว่าเราเปลี่ยนเลยดีกว่า จะเปลี่ยนเป็น ชั้นนี้แทนนะครับผมนี่ Big Persona Shelf สั่งมาครับว่ามา ราคาดี ขอเปิดที่ 1,000 ขอบคุณครับอยากปล่อยพวกนี้ทั้งหมดว่ะ ว่ามาพี่อุ้ย เอาละโว้ยราคาตลาด 3576.05 ครับต้องการขายให้เราในราคา 4,931.08 3,000 พอพี่ชาย 4,000 เยอะเกินอ้าวไปเฉยเลยมึงอยากจะอุ้ยซะหน่อยโอ้ยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวนะ หอมสะอาดใส่ไปอันนี้หมดแล้วใส่ไปแล้วก็ ผมโชว์หน้าร้านได้ไหม แบบอยากโชว์อะข้างหน้าร้านอะ ได้ไหมอะ ไม่ได้ครับพื้นที่ไม่พอ โอเคโชว์ตรงนี้ก็ได้วะถ้างั้น เองอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาหยิบการ์ดมาให้หมดนะครับอ้าว สั่งมาผิดอันเหรอ อ้าว เฉยแล้วนี่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ข่วยเฮ้ยใส่การ์ดไอ้สัตว์20พอ ไม่เอาละไอ้เหี้ย สั่งมาผิดอันด้วยทุกคนกูสั่งมาผิดอัน เฮ้ย ขอขายคืนก่อนผมไม่รู้ว่าผมจะไปทำอะไรเหมือนกันมันต้องใช้อันไหนวะเฮ้ย ใช้อันนี้เปล่างั้นลองส่งมาดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า 1,000 จัดไปโอ้โห จ่ายยับหมาเลยมึง เดี๋ยวลองวางดูก่อน โอเคใช่ครับใช่ใช่ใช่ เรียบร้อยอันนี้ก็ เก็บเข้ากล่องก่อนแล้วกัน วางไว้ตรงนี้ก่อน ว่ามา ไม่เอาอ่ะขออนุญาตไล่นะครับขออนุญาตปิดร้านเลย วันนี้ติดแดง 10,349.77 ไอ้เซิร์ช วันที่91ต่อครับ ขออนุญาตเปิดร้านนะครับ เดี๋ยวขอใส่ Destiny ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยว่ามา40พอ ไม่เอาผมว่าเราจะเติมสต็อกของทั้งหมดเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะย้ายบอร์ดเกมไปอยู่ฝั่งนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น Table Tab สั่งมาอย่างละ2ชุดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีชั้นไม่รู้ว่าจะมีที่วางหรือเปล่านะแต่ขอสั่งมาอย่างละ2บางอันก็ไม่ต้องสั่งก่อนก็ได้นะถ้างั้นนะแล้วก็อันนี้1โอเค3 6 8ว่ามา50พอเฮียไม่ต้องเยอะโอเคขอบคุณครับ Stock order 2ชุดครับอันนี้สัก2ชุดไปคือผมจะสั่งเผื่อไว้เลยอ่ะทุกคน2ชุดครับอันนี้2ชุดซองม่วง4ครับกล่อง2ซองแดงก็4ครับกล่องอันนี้เอาเป็น4ยังมีเยอะอยู่ก็ไม่ต้องก่อน Destiny 4ครับกล่องก็4ทอง4ครับกล่องก็4อันนี้ต้องเวล40อีกนานตอนนี้เป็น 5,900 ละ 5,900 สเปรย์ไม่ต้องซองการ์ดไม่ต้องอะไรก่อนนะโอเคแต่ว่า accessory เสริมลูกเต๋าไม่ต้องเลยไอ้พวกเฮียนี้ก็ไม่ต้องก่อนกล่องก็ไม่ต้องครับเอามา1มังงะก็ยังมีอยู่ไม่ต้องรีบ figure ก็อย่างที่บอกไปว่าจะเปิดทั้งหมด เจ็บหนักไหมล่ะมึงอย่างละ2ไป แล้วเปิดอันนี้ต่อได้วะแต่ค่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแม่งจะเจ็บหนักไปมากกว่านี้แล้วก็ไอ้เฮี้ยนี่คืออะไรอะ licensed product ที่ไม่รู้คือเฮี้ยอะไรเปิดไหมเปิดเลยเป็นตัวเฮี้ยนี่นะครับไม่รู้ตัวเฮี้ยอะไรเหมือนกันเอามาสัก2ครับ73 74 79จัดมาสั่งมาเลยตอนนี้เงินเหลือ 28,000นะครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะคืนชีพได้หรือเปล่านะในเงินขนาดนี้โอเคแต่มันน่าจะคืนชีพได้เป็นภูเขาเลยเว้ยเพื่อนน่าจะนานหน้าหนู โอ้ยเฮียนี่ตัวใหม่นี่ว่ะวัวมา แม่งราคาตลาด 4124.35 เขาต้องการขาย 4404.04 อันนั้นคือราคาที่เขาต้องการขายนะครับขอดูกราฟ 4,700 อ่ะมันไม่เกินนี้แน่นอน 4,000 คนละครึ่ง อ้าวโอเคครับขอบคุณครับ ว่าจะวางซะหน่อยงั้นเราไปวางข้างหลังแล้วกัน ขอ 5,000 พอเดี๋ยวเราต้องคิดใหม่ซะแล้วว่า figure เราจะวางตรงไหนดีผมว่า figure เราจะวางแถวอันนี้นะครับคืออาจจะวางแถวนี้ figure หรือไม่ก็เป็นซอง Destiny ทั้งหมดคิดหนักเหมือนกันนะเนี่ยการวางการ์ดแต่ละครั้งอ่ะโอเค figure ขอแยก figure ก่อนเลย ไอ้เฮียนี่เป็นอะไร อ๋ออันนี้เป็นซอง ทอง ซอง Destiny ครับผม กล่องแดงครับวันนี้ยังมีอยู่ ชั้นวาง เดี๋ยวขอจัดสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ แลกก็ได้ แลกดีกว่าแล้วกัน จับมาขายเลยเพื่อนรอเฮียอะไรล่ะ บอร์ดเกมครับวันนี้ บอร์ดเกมครับผม วางก่อนแล้วกัน เต็มแล้วเต็มแล้ว วางไว้ก่อน ขออนุญาตฝากไว้ก่อนนะครับ เปิดไฟให้นะครับว่ามา ไม่เอาครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการจัดของไอ้พวกเฮียนี่ที่เหลือก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะมันยังไม่จำเป็นพวกของยังเหลือเยอะขี้เกียจตุนสต็อกไว้เฮียเฮ้ยเขาให้ราคาดีนะราคาตลาดคือ 6,000 เขาให้ในราคา 4804 ผมกลัวจะเสียลูกค้าครับ 4,800 ได้ไหมอะโอเคขอบคุณครับอ่ะฮ่ามึงเอ้ยหวานเจี๊ยบเลยรอบนี้ ราคาไปต่อได้นี่ผมเอาอยู่แล้วครับ 7,400 พอผมไม่อยากเอา 7,500 โอเค figure เดี๋ยวค่อยคิดนะครับว่าเราจะเอาวางไว้ตรงไหนดีย้ายนี้ไม่ได้แล้วก็มีแต่ต้องวางไว้ตรงนี้นะหรือว่าสั่งอันนี้เพิ่มมาแล้วอันนี้เป็นชั้น figure ก็ดีเหมือนกัน งั้นขออนุญาตสั่งเลยระหว่างนี้ก็รอคุณเฟยเราคิดเงินนะครับ ขออนุญาตวางเบียดหน่อยได้ไหมครับ ไม่ให้กูเบียดด้วยเฮียสุดยอด มันจะเบียดเขาหรือเปล่าเนี่ยดิ เออชึบ อะชึบโอเค แบบนี้น่าจะได้อยู่ แล้วเราเอากล่อง figure มาอ๋อไอ figure เฮียนี่ขอวางไว้ข้างบนก่อน โกเลม ด้านล่างค้างคาว ตรงนี้ไอหมูไฟตรงนี้ปลาดาว ตรงนี้เคียเท่านี้ก็เรียบร้อยไอหมูไฟเราสั่งมาแค่อันเดียวนึกว่าสั่งมา2อันไอเฮีย รบกวนช่วยออกไปด้วยนะครับจะปิดร้านแล้วครับรบกวนช่วยออกด้วยนะครับขอบคุณครับอุ้ย 4,000 นี้ออกแล้วเพื่อนถือว่าโชคดีครับว่ามา อ่าฮะโอเคเขาราคาสูงอะพี่399ผมให้สุดยอดแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ วางเลยเรียบร้อยคุณเฟรย์ครับคุณไปพักเลยก็ได้เดี๋ยวนี้ขอจัดการเองมันจะได้เร็วๆสักหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับว่ามาโอ้แมวขออนุญาตปิดร้านเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหแดงไป 20,000 เลยเพื่อน สุดยอด เดี๋ยวเปิดร้านก่อนเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดพวก figure กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะวางไว้ที่ชั้นไหนดีนะ เพราะกูก็คิดไม่ออกเหมือนกัน เปิดร้านแล้วนะครับ เชิญเข้ามาได้เลยครับ อันนี้เป็น สองการ์ดอันนี้ที่แม่ง วางไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ไงโอเค figure รูปหมูครับ ปัญหาคือเราจะเอาวางไว้ตรงไหนดีวะ คิดหนักครับ แล้วคุณเฟรอ๋อคุณเฟรอยู่ข้างหน้า ว่ามาพี่ชายไม่เอาครับ ขอโทษด้วยคุณเฟรครับไปเคาน์เตอร์เหมือนเดิม หรือว่าเราทำเป็นแค่ชั่วคราวก่อนดี เอาชั่วคราวก่อนไหมเออเราไม่ต้องทำเป็นถาวรก็ได้ แล้วมันอยู่ไหนแล้ววะเฮ้ยราคากำลังดีครับ ขอ30ได้เปล่า34ก็ได้อะ34นะ34เออเรื่องของมึงไอ้สัตว์กากเจ้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอะดิ ผมว่าอาจจะวางไว้ประมาณแถวอันนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราค่อยย้ายใหม่อะแหละ ใช่ เดี๋ยวเอาให้อะไรมันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายใหม่ทั้งหมดนะครับผม โอ้ยเฮียไอตัวเหม็นนี่ว่า เดี๋ยวเราค่อยย้ายใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า figure ทั้งหมดคืออยู่แถวบน ก็คืออยากจะย้าย figure ทั้งหมดด้วยนั่นแหละครับ แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้เรามีของที่ ไม่ได้ซื้อมาเยอะอยู่ก็เลยอาจจะเอาวางไว้ ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม นี่เอาธาตุไฟกับธาตุไฟเลย เอาเป็น 37.5 แล้วกันสำหรับเจ้าหมูไฟนะครับ โอเค 2 แถวพอดี การราคาดีแบบนี้ขอ8 ดอล นะไม่เอาละ แล้วก็เอาเจ้า ดวงดาวมานะครับ ไอ้ดาว5แฉก ขอประมาณ 25.5 ครับตัวนี้ เรียบร้อย แล้วก็เอาโกเลมมาด้วย โกเลมครับ โกเลมอยู่ข้างล่างเลย อันนี้ขอประมาณ 23.5 เรียบร้อย ว่ามา ไม่เอาครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเจ้า ค้างคาว ชึบ อันนี้ขอประมาณ 49 พอ ชุบปะ ไม่รู้ว่าขายแพงเกินหรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวเราลองโอเคขอ 50 ก็ได้ตัวนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ตุ๊กตาเรียบร้อยหมดแล้ว โอเค ราคาดีครับตัวนี้ราคาดี 1,300 พอพี่ชาย ขอบคุณครับ โอเคการ์ดหมดแล้วนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยหมดเร็วจังว่ามึง ขอ 2,000 พอครับเจ้าค้างคาวตัวนี้เรียบร้อย ไม่เอาครับ ขอโทษด้วยครับ โอเค ผมว่าผมจะสั่งสต็อกนี้เพิ่มสักหน่อยเพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดแล้วนั่นแหละครับ stock order ครับ แล้วก็อันนี้ จะสั่งไฟ2ครับ เขียว2น้ำ2ดินก็2ครับ ดู playmat ก่อนมีอะไรหมดยัง playmat เจ้าค้างคาวกำลังจะหมดนะครับ แล้วก็กล่องทองก็กำลังจะหมด โอเค งั้นเราก็สั่ง playmat ค้างคาวมา1ครับ แล้วก็สั่งกล่องทอง เดี๋ยวนะกล่องทองมาสัก1ครับผม figure ก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะผมว่าของมันยังมีเยอะอยู่นะครับ โอเค เพราะนั้นขออนุญาตสั่งมาก่อนเลย 2992.76 ต่อไปแล้วเงินกู้ วางก่อนแล้วกันครับไอ้เขียว ส่วนที่เหลือก็ใส่ชั้นวางนะครับ ไอ้เหลืองครับผมไอ้เหลือง หมดพอดี ชึบชึบโอเค ที่เหลือก็ใส่ชั้นวางนะครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้ดิ ไอ้ฟ้าครับไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าฟ้าฟ้าครับผมฟ้า วางไปครับเพแม่ครับผม16อันน่าจะ เหลือว่ะ แม่งเหลือจริงด้วยงั้นเราก็ฝากไว้ก่อน ไอ้เขียวเต็มแล้วใช่ไหมโอเคงั้นก็เอามาใส่ในนี้เลย กล่องทองครับผม หมดพอดีทิ้งว่ามาครับอุ้ยราคาดีเลยแบบนี้ขอ500ได้ไหมอีก199ขอให้ผมเป็นกำไรขอบคุณครับ อ่ะฮ่า ขอขาย850นะครับตัวนี้นะครับขอบคุณครับนี้กล่องฟ้าก็เก็บใส่นี่ไป เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยหมดแล้วมังงากเราก็ ยังไม่ต้องเติมของก่อนนะขออนุญาตอ่านรีวิวสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับรีวิว 4.58 ครับ very good ครับ Comic World 3 is very cheap ถูกมาก ก็มีประมาณนี้อ่ะนะอ้วมา95ได้เปล่า ขอ100พี่ผมกำไร18ก็ได้ขอบคุณครับ145ครับตัวนี้ขอบคุณครับอ้วมา แมวครับเดี๋ยวนะเราเติมการ์ด Destiny ใหม่ เรียบร้อยสเปรย์หมดแล้วนะครับนี้หมดอันนี้ก็หมดใส่ไป1ใส่ไป2อ้วมาแมวครับshit เรียบร้อยเปิดไฟให้ก่อนนะครับผม ขอย้ายมาตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันเกะกะทางเดินของคุณลูกค้านะครับก็เลยย้ายมาก่อนดีกว่าอัปเดตโมเดลแม่งไม่ออกสักตัวเลยมึงไม่มีให้แลกขอปฏิเสธครับอันนี้เหลือขวดเดียวเรียบร้อยอ้ออันนี้ด้วย ขายตรงไหนดีวะเพราะที่มันเต็มแล้วเว้ยทุกคนเอาเป็นขอฝากไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันมีอันนั้นอยู่นะ ขอฝากไว้ก่อนนะครับ25พอพี่ ราคานี้เลยขอ25พอเองก็มาด้วยมา ไว้ตรงนี้เลยเรียบร้อยเวลา 9:00 PM ตอนนี้ก็ให้คุณเฟย์เราจัดการไปนะครับระหว่างที่เราไม่มีอะไรทำก็ไม่รู้เฮียอะไรแล้วตอนนี้เพราะว่าแม่งจบหมดแล้วนะ แล้วก็ขอนั้นก่อน ขอเติมสต็อกบอร์ดเกมเพิ่ม ก็ไม่น่าจะต้องเพิ่มนี่ไง บอร์ดเกมมัดแล้วนะครับ งั้นระหว่างที่เราคุณเฟรเรานะครับ ขออนุญาตเปิดสัก 2 กล่องดีกว่า เริ่มด้วย 85.94 ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเห็น 57.69 ครับผม แล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ว่ามา ไม่เอาครับ ขอเปิดอีกสักกล่องแล้วกัน ฝั่งนี้คนออกหมดแล้ว ฝั่งนี้คนก็ออกหมดแล้วเช่นกัน โอ้ยช้าเว้ยมึงอ่ะ พักได้แล้วก็ได้ ไปพักไป เดี๋ยวที่เหลือจัดการได้เอง ชึบชึบขอบคุณครับ ตัวเดียวนะครับ ขอบคุณครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด sub ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า แล้วก็มีไลฟ์สดนะครับ อาจจะเป็นวันอาทิตย์กับวันจันทร์ 2 วันนี้แน่ ๆ ที่ผมจะไลฟ์นะครับผม ก็ช่วงเวลา3ทุ่มถึง4ทุ่ม แต่ว่าถ้ามีคนดู มีคนชวนคุยก็ยาวถึงเที่ยงคืนก็ได้ แล้วแต่พวกมึงเลย โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ตอนนี้อัปเดตเงินนะครับ คือ 30,535.65 ดอลลาร์ แล้วเราก็เวล 38 ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ปิดคลิปได้ไปแล้วไอ้ชาย กำไร 3776.61สำหรับวันนี้